จ้าแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ วันนี้แม่น้อยมาเยี่ยมเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเขามีดอกไม้เยอะเยอะแยะเลย ดอกไม้สวยๆ เอออันนี้แม่น้อยเพิ่งเคยเห็นนะ เพิ่งเห็นนะ อันนี้ก็เหมือนกัน มีนกสองตัวด้วย แม่น้อยพาชมนะคะ พาชมสวน อ๋อ อันนี้ก็ ทำไว้อย่างดีเลยเนี่ยไอ้ถังขยะ ขยะ เปียกขยะแห้ง นี่หันมาทางนี้ หันมาทางนี้ อ๋อนี่ดอกรักเล่ ดอกรักเล่ค่ะรักเล่สีส้ม งามคักงามคักเลย อันนี้กระถางหนึ่ง อันนี้รักเล่สีชมพูเจียวเลยพี่น้องเอ้ย เจียวเจียวเจียว เจียวเลย ปาด คนมักดอกไม้เนาะ ปาดงามครับพี่น้อง นี่ อันเดียวอันนี้ดอกอย่างก็เนี่ย แม่น้อยลืมซื้อแล้วก็ภาษาไทยนะ ดอกอย่างนี้ นี่หันมานี้อ๋ออันนี้เขาก็มีดอกคือกันจ้ะ นี่ก็มีดอกคือกัน นี่ อันนี้ก็งามเพียนะ นี่หันมาถึงนี้ หันมาถึงนี้ นี่สีหนึ่ง นี่สีม่วง สีม่วงคือกัน ปุ่นนะ ปุ่น สี อาหาร Fem seks เซกบ่แม่น ภาษานอร์เวย์ไม่อย่างก็ ห้าแซก ห้าแซกจ้ะ เนี่ยแม่น้อยพามาเบิ้งนี้ Ja. Ikke det? Ok, ok, ok. Ja. Ok. Ja. Tusen takk. Ha det. Ja. Ok, takk, takk.
Bare hyggelig. Ha det bra.
Ha det. แม่น้อยย่างออกมาแล้ว นี่ ทางนี้ก็มี หน้าดอกไม้เนาะ หน้าดอกไม้ ดอกไม้ บาน ซื้อดอกไม้กัน ได้ยินว่าเพิ่นซื้อดอกไม้มาปลูกหลาย เบิด6,000 บาท6,000โครนวะนะ หมดตั้ง 6,000 คน คนมักดอกไม้เนาะ จ้า แม่น้อยก็มีคลิปสั้นๆ มาฝากจ้า ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะ แม่น้อย นอร์เวย์นะคะ สวัสดีค่ะ